หมายสี่ในก็เปอสังไต้กูหมู่กูจุ้มอ่ำฮัดลัดลองเอาเมืองไต้ก้อนขอ
อ๋อโอ้โหในก็หนักเตะๆกันเนาะ เพราะหลักในมัน หมูตีลาซึ่งกูกวาดตื้อเปิ้นเนาะ อ่าเหมือนจังว่าอ่าเมื่อแก้ไหนไหนเมื่อมาลาที่ไหนไหนครับเทวาที่นั่นกันเนาะค่อยกามือมีข้อถามก็คาก็เตลาดกันนะ ข้อที่สี่ในอันนี้ต้นหนังคาเขาเรียบเฮียนในเฮาคาเลยเรียบเฮียนจังไหน มันแต่เลยว่าจังหือค่ะ ผู้อันต่างตูตั้งตูมาว่า เขาเป็นผู้นำเฮานั่น นะครับเนาะอันคาอะไรอันกันเนาะ อำฮัดพุทธขาดค่ะ ภายซึกก็ย่อ ภายการเมืองก็ย่ออำฮัดพุทธขาด ซ้ำฮัดแจงแรง ว่าตีเอาอันเหลอ นะครับเนาะ เอ่ออำฮัดแจงแรงปันก้น หุ่นหลังเฮา อ่าลูกน้องตะเป้ไรสังก้นเมืองเฮาไรสังไหน คำฮัดแจงแจงแรงแรงปัน เนาะเหมือนหนังป้องเงาไล่ปันก็มาลาดเหป้องเงาไล่ปันก็ เอ่อกว่าว่าเอ่อเอาเมืองปีดองจั่วไหนอันนี้ในคาหันถึงว่าหนึ่งในเขาอันผู้อันมาอ่อนหัวเพื่อเขาอยู่ยำว่าเขาเตอ่อนเขากว่านั้นคอมพัดพุทธขาดครับนบัดนึงอันคาหันนี่กันนะ นบัดสองในเขามีเปิง เต็ดโตปัญหาเตเฮ็ดจึงหือ บางโก้ในมันมันเป็นจึงหือก็ตื้นเตเอา ไหน เออเป็นจึงหือก็เขาคาตั้งบ้านตั้งห้องในมันตื้นหันว่ามันใจอันเดียวกันไหน อันก้นใคร ตัดก้อนขอก้นอะไรก้อนขอเจ้าก็จะไหน อันเขาใครมีใจอยู่นั่นอันตุ้มมีใจต่อถึงเมื่อเร็ว ฉะนั้นก็ก็เขาใครลูกเฮ็ดมาไหนเขาคา มีเปลืองแต่ตอมันเนาะมีเปลืองว่าที่จึงหือ เนาะ อ่าอำคัดใจให้มันมีเปลืองมันไว้เนาะอันเป็นก้อนคอกับฉะนั้นเป็นที่จึงหือ อ่า อันเป็นอยู่ใน อ่าเทศนาอะไรเก้ใครกว่าต่อเจ้าจาบนปุ๊บปล่อยกับเจ้านั้นในเขา เขามีเปลืองเหมือนจึงเปืนกันเนาะอันต่อถึงมาแล้วในคณะขาดในคณะ สามารถ มีการสอนปันก้นหุ่นใหม่เขาค่ะ เนาะในโรงเรียน เอ่อในนารินพูดปล่อยตัวเก่า ในวัดในว่าเจ้าก็เจ้าไหน ให้โป้อุบกันว่า เออเปลืองการก้นของในประเทศไหนอ่ะ แต่ก็มีตื้อตั้งแต่ในก้นขอไหนเอามาอุบกันเอามาสอบกันเอามาเฮียนกันไหนมีค่ะขัดด้วยใน หมูกันนะเดี๋ยวมีอยู่ค่ะโยข้าก็หันกันเนาะ เพราะเป็นเมืองไทยมันจะหนังว่า ลิกตับลิกอันสอนปัน ว่าเมืองก้อนของในบนเฮ็ดจึงหือไหน อ่า หัวคออันว่าพวกเขาใครก้อนขอเดี๋ยวจึงหือไหน คาคาถ้า อันคาหันมาเนี่ยไปมีค่ะเขาเขาคาสอนปันกัน ตากก้นหุ่นใหม่เขานั่นเนาะ สามารถใน เอาสี่มาใน หูคณะคาได้โจคาหันมาเนี่ยโจคาใหญ่มาเนี่ยอันเฮามาจัดปางกลุ่มอุปโอกัน ลองก้นขอ ใหญ่ๆหลงๆเถียงกันเอาตั้งหูตั้งหันกัน อ่าในเกียงใหม่ไรสังในเมืองไทยไรสังนอกเมืองไรสังในเมืองใต้ไรสัง อ่ะในตีเหลาตีหนึ่งไรสังไหนให้พ่อใหญ่ๆหลงๆ ให้พวกเราในให้คนในพวกป้าใจ อ่ามันมีปัญหากันแล้วเนี่ยเมื่อมาจ่อยกันเกณฑ์เนี่ยเฮาคาคำต้นหันนะอันมามาจัดจังนั้น ใครว่าเด้งได้เฮาต้นมีเซมินาเรื่องอันว่าก้อนขอนั้นมันเป็นเรื่องไหน ตัดใจเฮานั้นเป้า เอ่อเพราะว่าเฮาได้ลูกเฮ็ด อะไรเฮาได้เฮ็ด อ่าเฮามีตื้อตั้งนั่นนั่น คำไปอันกันเนาะ หมายหามาใน อันปับลิกว่าโป้ที่ก้นขอนี่ก็ ให้ก้นเฮาเลยฮู้ว่าเดี๋ยวก้นขอมีขั้นตอนซึ่งในก็คำไปหันฮะ เนาะ มือ มือมันมีส่วนไหนในก้นในวนไผวนมันไว้ค่ะก็ไหนพวกวนไผวนมันในพวกมันป่องมาพวกเฮ็ดกว่าไหนมันผิดไหนก็แน่ยากินมาพวกยากินมาก็ไหนไหนวางกันค่ะก็ไหน อ๋อท่านที่ว่ามันมีใจใครก้อนขอยเอามันมันวนว่าหรืออะไรก้อนขอยเอาไหนแทนที่ว่าเออ เขาหลุเลยยุกยองมันเอาไหนนั่นซ้ำมีซ้ำปันอาเบียดกันฮะ เนาะซ้ำปันอาเบียดกันฮะนั่น อ่าหรือเส้นนั้นก็ทำหลอกกันฮะก็เนี่ย มันเป็นไร ต้องเป็นไรเนี่ยมันตั้งหนังคนมีกองกลางเขาเขาก็เป็นแล้ว อ่าคนมีปัญญาเขาก็ มันมือปานมือลุงสูงในกัดแขนหนามันเป็นอ่ะเนาะ สปานก้าว่าน้ำกัดใต้นี่มันถึง เขาหลูแทงภูมิปัญญาหลูมีคนเจ้าไหนเจ้าไหน อ่าพวกเมืองใต้ก้อนขอในใต้เขาหนังกันดีเหี่ยมกันตายขึ้น อ่า เอาในเหี่ยมขึ้นมาหลอกกันค่ะก็เนี่ยเนาะ เออพวกบ้านหลอกกันอะไรก็ในเหมือนที่หนังก้นเขาใน อันก้นหุ่นมาตั้งหลังใน นอกจากเขาเขามีอย่างปันเขาเย้าเขาสำอุบกัน เขาก็ปันตั้งหู้เขาเย้าไหน อ่าพวกเขาพิษมากก็สำปันตั้งพิษเขาเฮสมันหลอกเขาเฮไหน อันนี้ในมือหนังเขาตามมูเย้าไหนก็สมมันตาละมันสุดเป็นเขาแทงครับ สมใจเขาเขาทำครับ มันมืด มันรับสิ่งหมดเนาะก็เพราะฉะนั้นแหละแต่ว่าก้นอันติมาตั้งหลังใน เอ่อ เขาก็พูดเต เตเตเตลาดซึ่งใครลาดก็เมียปืนมันหมอลาดเลยใครลาดมันก็ก็ มันหู้เลยมันก็หัดลาดมาฮะหัดลาดมาเนาะ อ่าเมื่อผู้อนุ เอ่ออัน อันเขายึดปองกลางเลยสังอันเขาตั้งตัวมาว่าเขาเป็น อ่าผู้ดาเดมา อ่าเฮกังปันเจ้าจาเท่าไรสัง อ่าจุ่มปฏิการเมืองไรสังผู้ใหญ่ก้นหลงเขาเจื้อนมีตั้งหู้ไรสังเมื่อคำฮัดลาดเอาไหนไหนอันก้นมาดังหลังเนี่ยมันตีลาดกันละมันตังลาดพอมาลาดเนี่ยทำเหมือนเหมือนก้นหยองเอาเขาขาในยากกินมากกันนะเปิ้นเปิ้นว่าอ่าเอ้าเปิ้นว่าวันนี้ปีใส่มันค่ะลองลองลงปองจึงเนี่ยปกติถามเขาได้ๆเขาก็มาพิสั่งเขาสมานไปถึงข้าวเฮ็ดมันซุมไปเฮาไปมีน้ำกัดอะไรเฮ็ดมันเอ่ออันสุมาเฮ็ดในเอ่อมันเฮ็ดให้คนเมืองเฮาขาตายที่เฮ็ดให้มารให้เหียมเฮาเอ่อคนเฮ็ดจังได๋นั่นมันเป็นหนังคนฮักหลังซื่อสัตย์เห็นไหมอันก้นที่มาแทงตั้งหลังในก็ขึ้นหนาวครับมาเหลืองเนาะเออเหมือนหนังก้นซื้อเขาคามือกูพอเขาไปพร้อมเขาเนี่ยนะเพราะนั้นมีซึกไปน้ำไหนเพราะเดี๋ยวนี้มีซึกน้ำมากก็เออโหลเลยมาปั่นตั้งหูก้นเมืองโหลเลยมาห้องกันให้เลยเฮ็ดตัวไหนตัวไหนนั่นอำเฮ็ดเสมกาซ้ำเฮ็ดในตัวอย่างว่าอย่าไปผมลาดก้อนของนะตัดดิโมคราซีลัดเมืองพี่น้องสู้แจกจางเพราะอะไรนั่นก็เหมือนตั้งก้อนขอไหนไหนนะซัมซัมมาเฮ็ดจังไหนคะเนาะน่าซัมมาเฮ็ดจังไหนเฮ็ดอะไรจังว่าเฮ็ดให้คนเฮาคาอันตมาดังหลังนั้นเขาเคยลาดก็คำจางลาดบางปองในคำใจว่าคำฮัดลาดคำจางลาดอ่าคำฮุไดลาดนึงหือก็เพื่อเฮาคำเปิ้นปือปูไว้ปันเส้นทางมันอ่าอ่าแน่นๆว่าเพราะใครก้อนขอในเดเฮ็ดจังไหนนี่เนาะอ่าซ้ำแทงอันนึงในก็มันหลอกกันไว้ก็อ่าอ่าอำฮู้ได้ว่าหือนั่นแหละกูก็ก็เพราะว่ามาลาดก้อนขอในไข่โคใส่กันฮะอ่าเฮาคาในหญ้าค่ะเนาะมือปังมือปังมาซาอ่าเจ้าอันก็ปีใจเสียงจืนซักข้าเฮาเนี่ยอ่าเฮาคามาเข้ามาสามันไหนอ่าเฮาคาสามันนางอุบกันตั้งเอ่อเจ้าค่ะเนาะเด็กกินข้าวต้มเขาในเขายิบหวานเขาเขาลูกแปดไว้ค่ะอ่าเขาเขาด้วยว่าก้นก้นขอในเหมือนชื่อหนังว่าเป็นก้นอันเปียดหลายหลงนั่นครับนะเออเพราะว่าอุบกันในโอ้ว่าเขาว่าเนี่ยจุ่มก้นของมาในเดียนปลายไปเขานะเขาโกนะครับเพราะว่าก้นขอนั่นเนี่ยอันนี้เขาขายยามาค่ะเนาะเขาขายยามาก็เนี่ยข้าได้ข้าได้คำหลาบกันนะแต่ว่าก้นนั้นมาอยู่จ้องคันมันหันไอ้อย่าไปลาได้ก้อนขอในกำมาเป็นยุคหวานเขาไปละเมื่อเลยพอกับอุบเปิ้นได้เอ่อกับอุบกันหรือลีได้เป็นช่องปลาไปที่กันนะซ้ำเปิ้นว่าก้นก้อนขอได้เป็นฮักหลังเจ้าจ้าเพราะว่าก้นก้นขอในเหียไม่เฮ็ดให้มาในไม่เหียมก้นเขาตายนำว่ะเอ่อจะเอ่อเจียมชื่อในกว่าให้แลนะใต้ก้อนในก็ประหลาดก้อนขอในให้มันช่องกันนะเออจังว่าที่กันในในสัมตีหัดลาดก้อนคอกันละเหมือนเช่นก้นอันที่มาทางหลังนะ